All on X นวัตกรรมใหม่ที่จะช่วยฟื้นฟูฟันทั้งปาก ให้คุณกลับมามั่นใจได้อีกครั้ง All on X นะครับผมเป็นระบบรากฟันเทียมที่เราฝังเข้าไปในกระดูกขากรรไกรเริ่มตั้งแต่ 4 5 6 ตัวไปจนถึง 8 ตัวอันนี้แล้วแต่ความจำเป็นนะครับผม เราจะคำนวณถึงปัจจัยว่าคนไข้ต้องการที่จะใส่ฟันประมาณกี่ซี่พอเราจะมีฟันทั้งหมด 32 ซี่เนอะก็แบ่งเป็นข้างบน 16 ล่าง 16 นะครับเราก็จะมาดูว่าจำเป็นประมาณถึง 16 เลยไหมนะครับผมที่จะต้องมีฟันหรือว่าเอาแค่ 14 พอ ถ้าเป็นสไตล์ที่ผมชอบประมาณ 6 ตัวนะครับเพราะว่าคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยในระยะยาว มันไม่ได้ทำให้คนไข้เจ็บไปมากกว่าเดิม ใช้เวลาเพิ่มเติมอีกไม่กี่นาทีเอง ของชิคสไมล์นะครับส่วนมากเราจะชอบใช้แบบเป็นอะคริลิกนะครับผมหนึ่งเลยคือมันดูแลง่าย มีความแข็งแรง แล้วก็รองรับน้ำหนักได้ทุกสภาพฟันเลย อายุการใช้งานเนี่ยค่อนข้างนาน เราถึงเลือกใช้แบบฟันปลอมที่เป็นการกลึงขึ้นมาเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า iVotion นะครับผม
เราจะใช้ฟันปลอมยึดเข้าไปกับตัวแกนรากฟันเทียมนะครับผมติดแน่นไปเลยนะครับไม่ต้องมาถอดเข้าออก เราจะมีการนัดมาเช็ค 3 เดือนบ้าง 6 เดือนบ้างเพื่อมาล้างทำความสะอาดด้านในนะครับผมอันนี้อยู่ที่ว่าคนไข้สามารถทำความสะอาดเองได้มากน้อยแค่ไหนด้วยครับ
สำหรับใครที่มีปัญหาสูญเสียฟันหรือยิ้มไม่มั่นใจนะครับผมลองเข้ามาปรึกษาคุณหมอที่ชิคสไมล์ทั้ง 3 สาขาได้เลยนะครับผมไว้พบกันนะครับ